ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำคืนนะคะ โทษทีนะเดินอาจ จะสั่นหน่อยเพราะว่าลืมเอาขากล้องมานะคะ วันนี้เรามาเดินอยู่ ยามค่ำคืนที่ลาสเวกัสนะคะ อันนี้โรงแรม ปูนาอยู่นะคะคือโรงแรมนี้นะคะ ตอนนี้เราจะเดินไปที่ซีซ่าพาเรดนะคะ เราจะไปรับประทานอาหารกัน บรรยากาศสวยงามมากนะคะลาสเวกัส กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่า <laughs> บ่ได้ถือขากล้องมานะคะ ดูบรรยากาศ วันนี้วันเสาร์นะคะ คนเยอะมาก เยอะจริงๆ You have fun, Daddy. You have fun, Daddy. You have fun, Daddy. สวัสดีค่ะน้องยูสวัสดีค่ะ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 
ดีนะ
I forget take my camera stand. เนี่ยชมบรรยากาศนะ โทษทีนะกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าเดิน <laughs> มาดูบรรยากาศข้างบนข้างหน้านะคะดูกันนะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่เห็นนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย อู้นี่นาง โอ้แต่งตัว นี่โรงแรมนะคะ ซีซ่าพาเรดนะคะ มาดูซีซ่าพาเรดที่ปูนาเคยมาแต่งงานนะคะ
Right there. Come on.
ดูบรรยากาศยามค่ำคืน ที่ลาสเวกัสสวยงามมาก อันนี้อีกฝั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตก กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะคะ ต้องโทษทีเพราะว่าเดินนะ อากาศไม่หนาวนะคะ วันนี้อากาศพอดีพอดีเย็นสบายสบาย มาเดินข้ามถนนกัน เนี่ยใครอยากถ่ายรูปนะก็ถ่ายได้ Ready? They coming. ดูคนข้ามถนนกันสิโอ้ยคนไรกันนักกันหนา มาจากทั่วทุกสารทิศ นี่คืออเมริกันนะคะ คนอเมริกันทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีคนต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้คนอเมริกันทั้งนั้นเลย ดูสิ ดูสิ
We have dinner to get to.
ดูนั่ง อันนี้หลานๆนะหลานๆเหลืองๆเนี่ยหลานชายนะคะ หลานชายแล้วก็หลานสะใภ้ นี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะซีซ่าพาเรดนะคะ ซีซ่าพาเรด คิดถึงอดีต สมัยตอนมาแต่งงานเดี๋ยวน้องยุ่งว่าไหนน้องยุ่งพี่อ่านไม่ทัน เดี๋ยวพี่ไปอ่านย้อนหลังนะพี่อ่านไม่ทัน ต้องขอโทษนะถ้ามันแบบว่ามันสั่นไปนะ ขอโทษหน่อย เมื่อกี้ลืมขากล้องว่าจะเอาขากล้องมาแล้วลืม มาถึงแล้วค่ะ ซีซ่าพาเรด I did not. นี่ค่ะชีวิตคนอเมริกันนะคะ ที่ลาสเวกัส Hi honey. นี่ค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วนะคะ โรงแรมที่ปูนานะคะมาแต่งงานนะคะ คือซีซ่าพาเลซนี้นะคะ ที่มาพักตอนนั้นนะคะ เมื่อปี 2008 นะคะ ปี 2008 ที่ปูนามาพักตอนแต่งงานนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าความทรงจำเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้มาพักในโรงแรมนี้
I'm not crazy. John said he remembers.
What happened?
They used to pass out cards of girls to have sex with because you could do that.
อันนี้ก็จะเป็นลานทางจอดรถนะคะ โรงแรมนี้จะบอกให้สวยมาก สวยจริง ๆ ข้างใน สวยจริง ๆ สวยมาก ๆ เดี๋ยวจะได้พาไปดูตอนนี้จะไปรับประทานอาหารกันนะคะ จะไปบุฟเฟ่กัน แต่เราไม่รู้เราจองไม่ได้เพราะมันเต็ม แต่ไม่รู้เราจะได้ที่หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็คงไม่ได้รับประทานนะคะ ก็คงจะไปหาที่อื่น ฟลามิงโกฟลามิงโก
Brown's got our money to
ใหญ่โตมโหฬารใหญ่โตมโหฬารโพดโพมมาโลมาโตพี่น้อง โรงแรมอะไรกันใหญ่อะไรขนาดนี้หรูหราหมาเห่ามากเลยโรงแรมซีซ่าพาเลสเดี๋ยวจะบอกให้ดูนะคะ ว่าตรงไหนที่ปูนาใส่ชุดแต่งงานแล้วมายืนรอรถลิมูซีนเข้ามารับตรงหน้าโรงแรมเลย นี่เห็นไหมนี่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 
They used to be the Colts. Basically, <laughs> it was actually one of the best things.
Yeah, like they just can't talk about it. Like,
Probably
is, but like HIPAA, like can't say like, oh, she's a supervisor.
Cassie,
What?
We want stay here, right? And we get married. John have to stay another room, a hotel.
Oh,
And I be here by myself.
that's why you guys worked out.
Stay together the night before the wedding.
Yeah, that's why you guys worked out for
Yeah, I stay by myself, and he told me,
It's bad luck.
Because Ann ain't no hoe.
yeah,
Bad luck if the guy sees you.
he told me you have to go to do your hair done,
Bad luck.
and he showed me where, right? After
Oh,
So good, you avoided that.
I do hair done, I never give them no tip. <laughs> They look at me.
that's funny.
<laughs>
They don't, you don't know, yeah.
I want to get elope. I honestly never want to have a date wedding.
Oh, of course. Yo,
But I want to get eloped, but invite a few people so they give me gifts.
Cassie, who brought up the song Sandstorm?
Jimmy.
No, I
Jim.
don't want to get that.
Right.
I'll invite like all people who can make like hip hop
You know, the thing is, like, all I did was that. You knew exactly what I was.
No, before you said that, I was thinking,
Yeah.
because Kim and I heard it in the car the other day.
นี่ค่ะ คนอเมริกันเขาก็ใช้ชีวิตกันแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วนะคะ ทุกวันนี้
Yeah, I don't want her to.
ใช้ชีวิตกันแบบปกติแล้วนะคะ ที่อเมริกานะคะ นี่ตรงนี้เห็นไหม มาถึงแล้วมาถึงแล้ว อุ๊ยคิดถึงอดีต คิดถึงตอนแต่งงานเนี่ยแหละ ตรงนี้แหละค่ะ ที่ปูนาแต่งงานนะคะ นะคะ ตรงหน้าจะก็เช็คอินก็ตรงโน้นนะคะ แล้วก็รถลิมูซีนก็จะมารับหน้าโรงแรมไปที่โบสถ์นะคะ เนี่ยตรงโน้นนะคะ เป็นโรงแรมที่สวยงามมากหรูหราหมาเห่าแหมสวยจริงๆ สวยมากจริงๆ โอเค เราจะเดินเข้าไปข้างใน ทุกโรงแรมนะคะ จะมีคาสิโน แต่ไม่รู้มันเสียงเพลงไม่รู้จะผิดกฎหมายหรือเปล่า โอเคเข้ามาข้างในแล้ว มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ โอเคนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยว ต้องปิดนะคะ เพราะว่ามันผิดกฎเขานะคะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ โอเควันนี้สวัสดีค่ะ